เทสหม้อแปลง2แอมป์ครับ TR 5 ตัวรวมไดครับ แบต11แอมป์อ่อนๆ เทสที่500วัตต์ก่อนนะครับ500วัตต์ครับ ไปดู1,000วัตต์กันครับ 1,000 วัตต์ครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดู1,500วัตต์ครับ
สารวิทยานี่คือหมายถึงว่าโรงเรียนอยู่ที่
พันวัตต์กันหน่อย
อยู่ที่ไหนอะคะอยู่กรุงเทพ
1,500วัตต์ไม่รู้จะรันออกหรือเปล่านะครับ ตัวเล็กๆครับเงินประหยัดไฟตัวนี้ ไปดู1,500กันครับ1,500วัตต์ครับ500วัตต์ขนานกัน3หลอดครับ ออกหลอดแดงครับประมาณนี้
คือหนูมีในใจอยู่แล้วคน
โอเคครับ